เดี๋ยวนี้มันมีปูอ่องด้วยเหรอ
มีเป็นเป็นปูอ่องเว้ยแต่ส่งวัสดุเก็ตปะ
แล้วร้านร้านเกมไปไหนแล้วอ่ะ
เจ๊งแล้ว
นี่เอาในนี้ไม่เหรอร้านเกมอ่ะ
เออเออไอปูอ่องนี่แหละคือร้านเกมที่เราแม่งโดดโดดเรียนมาอันนี้เว้ย
เจ๊งแล้ว
เออเฮียโดดกีฬาสีมาเล่นเกมโคตรสุด
ไอ้เหี้ยกูยังจำได้เลยสั่งกะเพราไก่แล้วมานั่งเล่นเกมอ่ะ
พีบีเปล่าพวกมึงอะพีบีเปล่าโอ้มาดิวะ ขี้อะ ไอ้เฮียลุงบอกห้าห้านาที
เป็นกูกูชี้ลงพื้นอ่ะ
เฮ้ยเฮีย หมอบเฮีย
ไม่ชี้ลงพื้นดูดูดูมีเส้นอะไรดู โอ้โหกูทำประจำไอ้เนี่ยรถเกือบชนกูอ่ะไอ้เนี่ย
เนี่ยกูตามหารถเมล์อยู่เว้ย ไหนวะรถเมล์ในเชียงราย เนี่ยไอ้ร้านไอ้เคอรี่จะอยู่อยู่ฝั่งนี้ด้วยถ้าตรงไปตรงไปเรื่อยๆนี่นะตรงไปเรื่อยมันจะมีเคอรี่อยู่
ฝั่งไหนนะ
อ่าฝั่งไหนวะซ้ายมั้งแต่ไม่เลี้ยวนี่นะไม่เลี้ยวตรงไปก่อน
ตรงไปอีกเหรอ
เออ
เขาช้างเหรอ
เนี่ยเอ้ยไม่ถึงไม่ถึงเนี่ยไอ้เหี้ยตรงทางเข้าเนี่ย <laughs> ตรงทางเข้าเนี่ย
นี่เหรอเลี้ยวเข้าทางเข้านี่เหรอ
ใช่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 นี่ไงเคอรี่
หาย อ๋อ
เอ้า
ไหนอะ
ปิด
แล้วทำไงอะอ๋อ
เอ้า
ไหนอะ
ปิด เคอรี่มันปิดวะ
อ่าทำไงอะ
เอ่อไปไปจะเอาไงดี
เปลี่ยนที่เหรอ
ใช่ดูเหมือนต้องเปลี่ยนที่พี่เขาปิดอ่ะ
มันต้องไปที่ไหน
เอ่อเคอรี่มันจะมีเคอรี่อยู่ตรงไอ้หน้าวัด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 เชวัดเชตุพนอ่ะ
โอเคทุกคนตรง
เออทางไปเด่นห้าได้แหละ
อ๋อเป็นห้าเลยเหรอ
เออมันจะมีเคอรี่ใช่ใช่ใช่
มึง
จากนั้นก็เดี๋ยวไปซื้องั้นไปซื้ออาหารแมวมึงก่อนไหมละ
ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยแมวกูทนได้
โอ้
แมวกูสายแท้ง
เรา เราขับเอาคอนเทนต์ นี่นะครับคือสภาพของประเทศที่บอกว่าให้เรารณรงค์ใช้รถ รถประจำทางกันนะครับแหมผ่านกันเต็มไปหมดเลย
ไม่อย่าอย่าบูลลี่สิ เนี่ยเนี่ยประจำทางนั่นแหละรถรถกูใช้ประจำเลยเนี่ย
ใช้รถของตัวเองกันหมดแล้วมันมันเป็นไปไม่ได้หรอกเว้ยที่แบบให้พวกกูมานั่งรถเมล์แล้วก็แบบต่างคนต่างไปแบบ เฮียคนหนึ่งไปเซ็นทรัลบางคนที่อาจจะไปแค่บิ๊กซีหรือแบบ โลตัสไม่ก็แบบบางคนไม่อาจจะไปแค่ตลาดก็ได้เว้ย
ไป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 ดอยตุงครับ
เออไปเออไปน้ำเฮียอะไรร้อยตุง เปิน
ไอ้หกขุนเลยเหรอที่มันอยู่ฝั่งตรงข้ามปะ
เออ
กูเคยไปส่งเพื่อนมาอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ที่เป็นเคอรี่อ่ะ
ตรงนั้นมันใช่เหรอวะ มันมันอยู่มันอยู่
แต่
แล้วมันมีกี่ที่เนี่ยในทางไลน์นี่
เคอรี่เหรอ
เออ
ไม่รู้อ่ะ <laughs> กูกูให้คำตอบไม่ได้จริงๆเพราะกูไม่รู้เว้ยเพราะปกติกูไปใกล้ๆตรงแถวๆเด่นห้า
เจ็ดห้า
เออ
ไม่บอกเมื่อกี้
<laughs> กูก็ก็ก็เว้ยบอกอ๋อกูก็อ๋อมึงคงเข้าใจสินะอะไรแบบนี้ไง
มึงไม่บอกตั้งแต่มันเลี้ยวออกมาหน้าบ้านกูแล้วว่าเลี้ยวนะ
กูกูไม่รู้กูกะว่าจะมาไปใกล้บ้านไง
ไอ้เหี้ยไม่ให้กูเปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วให้กูเลี้ยวขวาไอ้เหี้ยโอ้โห รถไม่
เราเราขอโทษได้ไหมอ่ะเฮ้ยทำไมวันนี้รถมันเยอะจังวะ
มันเยอะทุกวันเพื่อน
<laughs> เอาคือกูไม่ออกบ้านเวลานี้ว่าว่าสั้น
มันเยอะทุกวันอะรถอะ
<laughs> นี่ไงโรงแรมที่เขาแม่งมาพักคนติดโควิดกัน
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
เราต้องเข้าไปไหม
มันจะเข้าไปทำเหี้ยอะไรล่ะ กูปกติกูโดนแยงจมูก
อ๋อกู
จมูกกูไม่ซิงละ
กูตรวจกูตรวจน้ำลายไปแล้วน้ำลายกูไม่สิงแล้ว
เอ้ยไอ้เหี้ย
น้ำลายกูแปดเปื้อนแล้วตอนเนี้ย
โอ้ แล้วนี่เราจะไปไหนเอ่ย
เอ้าไอ้เหี้ยไปเคอรี่ไม่ใช่หรือ
อ๋อก็ก็แปลกใจเอ๊ะแล้วเคอรี่อยู่ทางนี้ด้วยเหรอวะ
มึงว่าจะทันไฟแดงปะ
น่าจะทัน ไปเราไปดูกันก่อนกูไม่รีบกูไม่รีบลูกค้ากูก็ไม่รีบ
ไอ้ยมึงว่ากูไม่ทันแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยใครจะเลี้ยวมึงเลี้ยวเลย
<laughs> รักตุกตุกครับ รักตุกตุก เนี่ยตรงนี้เป็นคาเฟ่แมวเว้ย
ไหน
เนี่ยคาเฟ่ด้านน่ะ
ไอ้เหี้ยกูเคยเข้าแล้วไอ้สัตว์ กูก็เขียนอยู่นั่นน่ะ
<laughs>
ใช่ไหมอ่ะแคทอ่ะ
เออกูเคยเข้าเข้าไปรอบเดียวเคยเอาเคยเอาไออาหารแมวแมวเลียที่แบบซื้อเองตามเซเว่นเนี่ยพี่ครับผมขอผมขอใช้อันนี้ได้ไหมเนาะเนาะ พนักงานก็มองแบบสมเพชอ่ะ
ไอ้เหี้ยคือแบบมันแพงไงไอ้เหี้ยมันจะให้เข้าไปจ่ายทุกคนเลยเหรอ
พนักงานก็มองกูแบบสมเพชอ่ะ น่ารักจังครับ
เฮ้ยใจเย็นเพื่อน
มีผัวยังครับ
เขามีหมดแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยผมไอ้เหี้ยนี่แม่งโคตรโคตรไอ้เหี้ยโคตรสุดเอ้ยเอ้ย
หลบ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 ยกหลบยกหลบ มึงว่าคันหน้ากูนี่สัตว์กำลังจะถามเลย
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กูนึกว่ากูกำลังจะถามว่าไอ้เหี้ยจะตรงหรือมันจะเลี้ยว
ไอ้เหี้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นวัยรุ่น เขาไม่อาจจะกำลังคิดอยู่ก็ได้ เฮ้ยมึงคิดบวกอย่างวะ
ไม่ กำลังคิดคือคนเชียงรายนะเว้ยกูบอกเลยไอ้นี่ไงรถรถแบบมึงเว้ย
อ่าฮะ เออใช่ใช่เนี่ยเอออันเนี้ยเป็นรถประมาณแบบเดียวกับกู
ไอ้เหี้ยคือคนเชียงรายเว้ยเวลาแม่งจะเลี้ยวแม่งเปิดไฟเลี้ยวแล้วเลี้ยวเลยไงไอ้เหี้ยแล้วก็เดาไม่ถูกไอ้เหี้ย
เออ เออ ไม่รู้อ่ะแต่กูคนเชียงรายแม่งแบบชอบชะลอจะเขาจะชะลอชะลอรถก่อนแล้วค่อยเลี้ยวเว้ยแต่กูกูเป็นพวกแบบอ่ะกูก็คนเชียงรายแต่ก็แบบกูก็ถึงก็กูก็รีบเลี้ยวเลยเพราะเดี๋ยวมันจะเกะกะคันข้างหลังไม่ใช่อะไรหรอก
เลี้ยวแล้วเปิดไฟเลี้ยวอะ
คนเฮีย
เลี้ยวแล้วค่อยเปิด
เออจะเลี้ยวแล้วค่อยเปิดอันนี้ก็มีเฮียมีทุกจังหวัดด้วย
ไม่ใช่เข้าไปแล้วแล้วเปิดนะ
โคตรสุดอ่ะ ว้าว
ตรงนี้มันไปไม่ได้แค่ไม่ซ่อมทาง
อ่าอ่ะฮะ
กูเลยจำเป็นต้องมาตรงนี้ เอาบีบแต่พ่อมึงเลยอ่ะอ๋อใจเย็นนะใจเย็นนะ
เข้าใจแล้วครับพี่เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นไอ้เขาแม่งต้องรีบรีบส่งอาหารไอ้เหี้ย เหี้ยมึงเข้าใจแก๊ปอะไรพวกพี่พี่แก๊ปพี่แพนด้าอะไรเขาหน่อยว่าแบบมันต้องทำเวลา
ไอ้เหี้ยกูมาตรงนี้แล้ววะเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ
กี่ทีกี่ทีกูก็มาตรง เราจะไม่เลย
ไม่กะว่าแม่งจะมาหากะจะแบบว่าเออทำคอนเทนต์แบบว่าเอ้ยเพื่อนมึงจบแล้วว่าอะไร
นี่ไง
เอ้ย
ดูหน้าดิจบแล้วไอ้เหี้ย
เออน่ารักจังครับ
ดูดิเหี้ยพ่อแม่ผู้ปกครองรอเต็มเลย
เออว่ะ
เขามามามาเที่ยงเที่ยงไงไอ้เหี้ย
เฮีย อ๋อ
ดูดิถ้ามึงมานี่มึงมึงไม่ได้เข้าวิไลนะเว้ยมึงอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ อ่าฮะ
เขาแม่คนผู้ปกครองเข้าไอ้เหี้ย
อืม
ดูดิแม่งกองอยู่ตรงเนี้ย
อ่ะแล้วเพื่อนๆมึงมีไหมเนี่ยแถวเนี้ย
กลับแล้วมั้งไอ้เหี้ยพวกกูเสร็จตั้งแต่แปดโมงแล้ว
โอ้ อ๋อ
เขารับใบเสร็จกันประมาณเก้าโมงอ่ะถ่ายรูปอะไรเสร็จก็เรียบร้อยไอ้เหี้ยกลับเรียบร้อยวันนี้พ่อเขารอพ่อแม่ผู้ปกครองมั้ง
อืม น่า น่าจะอย่างนั้นแฮะ เอาละครับโอ้นี่มันร้านนี่มันร้านกับข้าวที่กูเจอที่มึงมาพากูมาแดกไม่ใช่เหรออ้าวร้านกับข้าวหายไปไหนวะอ๋อร้านนู่นเหรอ
ไหน ร้านนู้น ร้านนู้น นี่ร้านในนี่
<laughs> ผมรู้สึก
ไอ้อะไรนะ ร้านลุงเริงลุงเริง
อ่าลุงเริง
เนี่ยลุงเริงเนี่ยเราเอา
ลุงเริงลุงเริงเงียนเว้ย
เงียนเว้ย ไม่ใช่ พูดหาพ่อไงเหี้ย
<laughs> ลุงเริง
ตะโกนก็ดังเลยสัส
ลุงเริงไงลุงเริงเงียนโว้ย
เหี้ย
เดี๋ยวเคอเคอรี่มันก็เปิดไกลขนาดนี้เลยวะ
เอาก็มึงบอกให้ยาว่าคุณน่ะ
ไม่กูบอกว่าเด่นห้า
เอา
กูบอกว่าเด่นห้าโว้ย
มึงให้กูขับมากูบอกว่ากูจะไปให้ยาพ่อขุนเอ้ยมึงก็ไปให้ยาพ่อขุนไง
อ๋อคือมึงจะไปใช่ปะหรือกูไป
ไอ้เหี้ย
มึงมึงไปใช่ปะ
ถ้ามึงบอกเร็วกว่านี้ กูไปแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อ สวัสดีครับพี่ลัง
เหี้ย
สวัสดีเชียงรายทัวร์
ไอ้สัตว์ร้อนชิบหายหาไม่ไม่ได้ดูหมด
เราไม่ใช้เวลาโคตรมีค่าแต่ละอย่าง อืม
วัดอะไรนะวัดเย็นทุกคน ใช่ทางเดียวกันที่ของไอ้เนี่ย
เอ้เขาว่าแม่งมันทำถนนไม่ใช่เหรอข้างหน้าเนี่ย
ใช่ กูจะไปอ้อมไงนู่นมาจอนู่นนะอ้อมอ่ะ
นี่เรานี่เราต้องมาอ้อมอ้อมไกลเพื่อไปเด่นห้าขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ถ้ามึงไม่เห็นเลยเนี่ยเนี่ยไอ้เรือไอ้พวกพวกเนี่ยไอ้เนี่ย
มาครับพี่จ่า
เนี่ย
ไอ้เหี้ยมีแบบว่าอ๋อเขตก่อสร้างโอเค
มันจะมีเหี้ยอะไรแต่ตรงนี้มึงจับก็จับเลยเหี้ย บอกเลยถ้ามันจับไปเหี้ยตรงนี้แม่งติดหมดไอ้เหี้ย
เนาะ นอนนอนนอครับจอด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 
กูจะไปฝั่งนู้นยังไงวะเนี่ย
เหี้ยถนนใหม่ยาฮู
อันนี้ใหม่แล้ว
เอออันนี้ใหม่เลยเว้ย
เหมือนเหมือนมันจะทุบยังไงไม่รู้เลย
ทุบให้เรียบกว่าเดิม
ยังไม่ลงสีเลยเรียกใหม่แล้วอ่ะ
เออไม่ลงเออ แค่ให้รถมันไปได้ก็ใหม่แล้ว
ไอ้เหี้ยกูขาดจะเลี้ยวเข้าตรงนี้เลยแต่ ไอ้เหี้ย
ก็ได้แล้วเว้ย
ชนเลย
แค่แค่สวนเลนเอง
เหี้ย ติดติด
กูกูไม่รู้จะพูดอะไรกับลุงดีเว้ย
ติดติดไฟแดงไอ้เหี้ยติดไฟแดง
<laughs> เดี๋ยวก็ไม่ไปเจอกันแถวไฟแดงอ่ะ
นี่ไงเจอกันละ
เออเดี๋ยว เออไอ้เหี้ยเนี่ยอยู่ตรงไฟแดงอ่ะ อีเหี้ยแม่
แต่ถ้าลุงตรงก็ไม่เจอด้วย ไอ้เหี้ยสรุปไม่เจอลุงอยู่
<laughs> สวัสดีครับลุงอยู่นะก็อยู่คันหน้าแหละ เหี้ยมันแค่ไหนกันเชียววะ
ตัดแดดยี่ห้อนี้ก็ร้อนชิบหายเลยเนี่ย
ไม่รู้อ่ะกูรู้สึกว่า แดดแดดแบบเนี้ยคือไม่รู้ดิปกติกู กูกูโดนแดดนรกรอดอไปแล้วมันก็เลยแบบเหี้ยแดดแค่นี้มัน ก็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 อุ่นๆอ่ะก็อุ่นๆอ่ะ
ร้อนชิบหายบอกอุ่นไอ้เหี้ย
แล้วมึงใส่เสื้อแขนยาวด้วยเปล่า
ไม่เกี่ยวไอ้เหี้ย
โถขึ้นเสื้อ
เฮ้ยสัตว์
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอ
กูต้องกลับรถตรงนี้
นั่นดิ
แต่กลับรถมันไม่สุดไงเคอรี่มันอยู่ฝั่งนู้นไหมเหรอ
เออ เออน่าน่าจะใช่มั้ง
มันบอกมึงบอกว่าอยู่วัดเชตุพนนี่
เออ
ตอนแรก
ตรงเด่นห้า <laughs> ตรงเด่นห้า
อบจเลยแต่ ไม่ใช่เด็กห้าแล้วตอนเนี้ยอบจแล้ว
กูกูกูถึงงงไงว่าเด่นห้าไม่ใช่นายนายเราไปเด่นห้านะ เราไปตามหาอาหารแมวมึงด้วยดีกว่าเผื่อเจอร้านอาหารแมวไง
มีร้านอาหารหมานไหม
อาหารหมาน <laughs> แค่แม่ให้แค่แม่ให้ไอ้อะไรนะ ให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์กูก็หมาพอแล้ว เอ้ยนี่มันโรงพยาบาลอ๋อสัตว์โรงพยาบาลสัตว์ไม่น่ามีอาหาร
มึงคิดว่าเป็นโรงพยาบาลคน
เฮ้ยแต่จอห์นวิกแม่งเข้าเข้าไปทำแผลในโรงพยาบาลสัตว์นะเว้ย
เอาจำเป็นไงเหี้ย
<laughs> เออ ไปถึงแล้วแม่งแม็กแผลเองอื้ออื้ออื้อ ว้าวบางทีอะแม่งไปบางซอยแล้วมันมันแบบมันโล่งโล่งเกินอะ กูรู้สึกเหมือนจะมีตัวเหี้ยเลยโผล่มาได้ตลอดทุกมุมเลยเว้ย
ไม่ใช่ตัวเชี่ยมอไซค์ครับ
เออ <laughs> เออประมาณนั้นอ่ะกูแถวแถว แถวนี้ก่อนไว้กูก็อ่าโอเค let's go มาเราไปแถวถนนคนม่วนดีกว่า
เหี้ยเอ้ยขับมาตั้งไกลไอ้เหี้ย
<laughs> กูก็ กูบอกไปเด่นห้าไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่าไปห้าแยกเหี้ยดิ
ลุงบอกมันอยู่ตรงห้าแยกพ่อขุนน่ะตรงนั้นแหละพ่อขุนน่ะ กูก็เลยมานี่ไง
นั่นแหละ นั่นแหละขับเอาคอนเทนต์
เหี้ย คอนเทนต์มึงน้ำมันกูอีกเว้ย
เออคอนเทนต์มึงน้ำมันมึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูถอนเงินเอามาให้ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูโอนเงินให้
เดี๋ยวนั่งอยู่ฝั่งนี้ไม่เหรอวะ
ฮะ
ไอ้นี่ไง
เออนี่เคอรี่
เออนี่ไงใช่ไหม
เออเนี่ยเคอรี่เอ้ามีตรงนี้ด้วยเหรอวะ มาอยู่ตรงนี้เหรอ
เออ เอ้า
ไอ้เหี้ยอยู่สักไกล เย้ยแหม เจอแล้วนะครับโอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยวู้ฮู้